จังหวัดพิจิตรครับองคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานสำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ได้ตรวจเยี่ยมครับให้กำลังใจการปฏิบัติงานและก็ติดตามความก้าวหน้าของการพัฒนางานสำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินนะครับก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียง มีแพทย์เฉพาะทางครับครบทั้ง 4 สาขา ก็จะมีสูติกรรมนะครับกุมารเวชกรรม อายุรกรรม และก็ศัลยกรรมกระดูกและข้อนะครับรับส่งต่อผู้ป่วยใน 4 สาขาด้วยกันจากอำเภอข้างเคียงครับแล้วก็มีผู้ป่วยนอกเฉลี่ยอยู่ที่ 150,000 ครั้งต่อปีครับ
จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมระเบียงสุขใจค่ะ ซึ่งสนับสนุนโดยมูลนิธิ SCG นะคะ โดยการออกแบบความต้องการของประชาชน การลดใช้พลังงานพึ่งพาธรรมชาติ ไว้เพื่อบริการประชาชน ก็เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมกิจกรรมของทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ที่กลุ่มผลิตและขยายพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินค่ะ ซึ่งกลุ่มดังกล่าวนี้นะคะก็ได้มีการรวบรวมกิจการทางด้านของการผลิต ได้แก่การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปั้นเม็ดนะคะ การผลิตน้ำหมักชีวภาพ กิจการด้านบริการโดยใช้บริการลานตากข้าว และการบริการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว กิจการทางด้านการจัดร้านค้าสวัสดิการชุมชน มีการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว มีการจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ดและสินค้าต่างๆ ไว้เพื่อบริการประชาชนในชุมชน อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเกษตรที่ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตร